สวัสดีครับกลับสู่รายการคิดเพื่อชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในวันนี้ผมบุรินทร์ เหมทัตนะครับรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับรายการคิดเพื่อชาตินะครับถือว่าเป็นความร่วมมือกันนะครับระหว่างสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์และสถานีโทรทัศน์ TNN2 นะครับซึ่งเราจะออกอากาศทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับเวลา 20:30 น.ถึง 21 น.นั่นเองนะครับซึ่งในแต่ละตอนนี้เราก็จะมีประเด็นที่น่าสนใจนะครับโดยจะเชิญแขกรับเชิญมาพูดคุยกันโดยในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าเป็นประเด็นในเรื่องของนโยบายของภาครัฐนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายที่เร่งด่วนนั้นนะครับทางภาครัฐหรือรัฐบาลชุดใหม่นั้นจะมีนโยบายแนวไหนบ้างหรือจะมีนโยบายที่จะมาแก้ไขปัญหานะครับปัญหาไหนบ้างซึ่งวันนี้เนี่ยแขกรับเชิญของเรานะครับก็คือสสดร.อนุสรณ์ เอี่ยมสะอาดนะครับซึ่งเป็นนักศึกษา SML4 ด้วยนะครับสวัสดีครับพี่โอปอครับ
สวัสดีครับ
ครับจากดูบทบาทหน้าที่ของพี่ที่เข้ามาทำงานกับรัฐบาลชุดนี้เนี่ยมีหลากหลายมากผมขอเริ่มที่ตำแหน่งแรกแล้วกันนะครับกรรมาธิการที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการสื่อสารโทรคมนาคมและดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งตำแหน่งนี้มันจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของนโยบายด้านดิจิทัล ของพี่โอปอเองเนี่ยกับการเข้าไปสู่กรรมการชุดนี้เราได้มีการประชุมหรือได้ทำอะไรไปแล้วบ้างครับ
ครับหลังการ เลือกตั้งนะครับในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 พอเลือกตั้งเสร็จประกาศผลเราก็จะได้เห็นนะครับว่ามีขั้นตอนลำดับในการที่จะฟอร์มและก็จัดตั้งรัฐบาล
ครับ
แต่ก็ผ่านวิวัฒนาการมาหลายขั้นตอนจนถึงวันสำคัญก็คือวันที่รัฐบาลได้รับการโปรดเกล้ามีครม.เรียบร้อยถวายสัตย์ปฏิญาณเรียบร้อย ก็จะแถลงนโยบายต่อรัฐสภาคำว่าแถลงนโยบายต่อรัฐสภาก็คือเป็นที่ประชุมร่วมระหว่างสมาชิกวุฒิสภาและก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หมุดหมายที่สำคัญก็คือว่าก่อนที่รัฐบาลและครม.จะปฏิบัติหน้าที่ราชการได้จะต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาให้แล้วเสร็จก่อนนั่นก็คือวันที่ 11 กันยายน
ครับ
2566 จาก 11 กันยายนจนถึงวันนี้ที่เรานั่งคุยกันเนี่ยนะครับจนถึงณขณะนี้ยังไม่ถึง1 เดือนเลยนะครับ
ครับ
แต่รัฐบาลก็เดินหน้าทำงานไปแล้ว
ครับ
ภายใต้ปรัชญาและนโยบายหลักที่รัฐบาลชุดนี้จะทำก็คือการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายขยายโอกาสให้กับพี่น้องประชาชน
อันนี้คือ ธีมใหญ่เลย
ครับ
ของรัฐบาลที่จะมุ่งเน้นโฟกัสไปที่จุดนี้เลย
ประเทศไทยมีการทำงานแบ่งเป็น3กรอบบทบาทหน้าที่หลักก็คืออำนาจฝ่ายนิติบัญญัติโดยสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
อำนาจบริหารผ่านคณะรัฐมนตรีและอำนาจตุลาการก็ผ่านศาล สองขาที่ฝ่าย การเมืองทำหน้าที่ นายกรัฐมนตรีทำหน้าที่หัวหน้าครม.บัญชาการที่ทำเนียบรัฐบาล ในฝ่ายนิติบัญญัติที่ผมอยู่เนี่ยนะครับเรียกว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้เป็นสภาผู้แทนราษฎรชุดที่
ครับ
26 และในการทำหน้าที่ของสมาชิก ฝ่ายนิติบัญญัติก็คือสภาผู้แทนราษฎรมีการแบ่งคณะกรรมาธิการออกเป็นทั้งหมด35คณะด้วยกัน
อืม
ใน35นั้นเนี่ยนะครับก็จะมีการแบ่งสัดส่วนมีการคัดสรรมีการเลือกตั้งเพื่อให้ได้ประธานกรรมาธิการแต่ละชุดทั้งหมด35ชุด
โอ้
ทีนี้ที่คุณเอกได้กรุณาถามถึงเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการทำหน้าที่ใน3กรรมาธิการด้วยกัน
ครับ ครับ
ใน3กรรมาธิการของผมเนี่ยผมเป็นกรรมาธิการสามัญเนี่ย2คณะ
ครับ
และก็เป็นกรรมาธิการวิสามัญ1คณะกรรมาธิการสามัญแปลว่าอายุของสภาชุดนี้4ปีสามัญก็จะเดินไปตามกรอบนี้แต่วิสามัญในระหว่างทางยกตัวอย่างเช่นมีภาวะโลกร้อนภาวะภัยแล้งผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนีโญ
ครับ อืม ครับ
สภาผู้แทนราษฎรก็สามารถจะตั้ง เป็นกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาเพื่อศึกษาหาแนวทางแก้ไขและพิจารณาผลกระทบแต่ละเรื่อง
ก็คือเป็นชุดพิเศษที่ดำเนินการในแต่ละเรื่องที่เกิดขึ้นสถานการณ์เฉพาะหน้า
ถูกต้องครับ ใช่ครับเราเรียกว่ากรรมาธิการวิสามัญที่จะศึกษาแต่ละเรื่อง
ครับ อืม
ทีนี้กลับมาที่นโยบายรัฐบาล
ครับ
รัฐบาลจะทำอะไรบ้างใน 3หมวดหมู่หลักหรือ3ธีมหลักของเรื่อง
อืม ใช่ครับ
ก็คือรัฐบาลจะเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน
อืม
อย่างที่เราทราบนะครับว่าเราเกิดภาวะผลกระทบจากโควิด
ครับ
โควิดไม่จะกระทบเฉพาะสุขภาพนะครับ
ครับ
กระทบไปถึงสุขภาพเงินในกระเป๋า กระทบเศรษฐกิจไม่เฉพาะประเทศไทยกระทบไปทั้งโลก
อืม
เหมือนกับเราล้มพังคลืนลงไป
ใช่ครับ
ประเทศใดที่มีโครงสร้างเศรษฐกิจที่มี social safety net โครงสร้างทางสังคมที่เข้มแข็งล้มแล้วลุกได้ไวอันนั้นก็ผลกระทบน้อยแต่บางประเทศที่โครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจทางสังคมไม่เข้มแข็ง พอโดนผลกระทบจากโควิดไปก็ลุกได้ช้า
อืม
ของเราเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่า 3-4 ปีที่ผ่านมาเงินในกระเป๋าหายไป บางคนเป็นลูกจ้างมีงานทำแต่พอโควิดหลายกิจการก็ต้องยอมรับนะครับว่ามัน disrupt ตัวเอง ล้มหายตายจากไปบางคนตกงานในวันนั้นแม้จะบอกว่าตกงานอย่าตกใจก็ไม่ตกใจแล้วครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้กลับเข้าไปทำงาน
อืม
ดังนั้นรัฐบาลชุดนี้จึงต้องคิดว่าจะเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างไร
ครับ
และเป็นการกระตุ้น ฉีดเงินเข้าไปในระบบครั้งสำคัญ
อืม
นั่นก็คือนโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทให้กับคนไทยที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป
ซึ่งอันนั้นก็อยู่ใน คณะกรรมการดิจิทัลการสื่อสารโทรคมนาคมดิจิทัลด้วยที่จะต้อง
กรรมการชุดนี้กรรมาธิการชุดนี้ก็จะต้องไปติดตามดูนะครับว่าจะทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึง
ดูแลด้วย ครับ ครับ
นโยบายนี้
อืม
เช่นตอนแถลงนโยบายเนี่ยบอกว่าจะมีการกำหนดพื้นที่โดยเป้าประสงค์หลักก็คือว่าคนได้เงินดิจิทัลไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าบ้านอยู่มุกดาหาร
อืม
แล้วมาใช้จ่ายในกรุงเทพเพราะเราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากต้องการรดน้ำที่ราก
ครับ อืม
ดังนั้นเราก็เลยบอกว่าเอางี้ ท่านใดที่มีทะเบียนบ้านอยู่ที่ใดเนี่ย
ครับ
ให้กลับไปใช้ที่ภูมิลำเนาหรือที่ทะเบียนบ้านอยู่เนี่ยในรัศมีไม่เกิน4กิโลเมตร
ครับ
แต่หลายท่านก็บอกว่า4กิโลเมตรต้องมาดูแถวบ้านผมสิครับมาดูบ้านหนูสิ
ใช่
4กิโลเมตรไม่เจออะไรเลยเนี่ย
บอกว่ารบกวนดูภูมิประเทศที่แถวบ้านหนูนิดหนึ่งว่าจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถูกต้อง ครับรัฐบาลก็นำมาทบทวน
ครับ
กรรมาธิการชุดนี้ก็จะได้สะท้อนปัญหาว่า รัศมี4กิโลเมตรที่เข้าใจ
อืม
ว่าต้องไปกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก
ครับ
แต่4กิโลเมตรบางที่เนี่ยมันใช้ลำบากเหลือเกินเราก็จะขยายว่าเอ๊ะถ้าเป็นตำบลเนี่ยไหวไหม
อืม
ถ้าไม่เป็นตำบลเป็นอำเภอไหวหรือไม่
อืม
นี่แปลว่ารัฐบาลรับฟังเสียง
ครับ
กรรมาธิการก็สะท้อนว่าดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทเนี่ยทุกคนอยากใช้อยากได้ทุกคนต้องการเข้าถึงแต่อะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคเราก็ต้องการที่จะไปแก้ไขสะท้อนไปยังรัฐบาลผมเข้าใจว่า
อืม
ที่สุดรัฐบาลรับฟังนะฮะ
ครับ
อาจจะอันนี้พูดไปก่อนนะ
ครับ
คือเมื่อประชาชนเข้าถึงยากเมื่อมีปัญหาอุปสรรคเราก็แก้ไขอาจจะขยายเป็นตำบลหรือขยายเป็นอำเภอแต่ถ้าพี่น้องประชาชนอายุ16ปีขึ้นไปสบายใจได้ครับโครงการนี้มีแน่นอนแล้วเริ่มเมื่อไหร่ก็จะเริ่มประมาณเดือนกุมภาพันธ์
อืม อืม
ทำไมไปเริ่มกุมภาพันธ์ครับนโยบายนี้เนี่ยเมื่อเราอัดเม็ดเงินเข้าไปในกระเป๋าเงินดิจิตอลของพี่น้องประชาชนไม่จำเป็นว่าให้คุณเอกต้องไปใช้เลยนะ
ครับ อาครับ
มีเวลาบริหารจัดการคิดวิเคราะห์แยกแยะตัดสินใจ 10,000 บาทในกระเป๋าจะเอาไปทำอะไรให้เวลา6เดือน
อืม อืม
ทีนี้ใน6เดือนนี้เนี่ยถ้าเราไปเริ่ม kick off 1 กุมภาพันธ์ก็จะเป็นกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
ครับ
ทำไมถึงไปให้คาบเกี่ยวกับเมษายนเพราะเมษายนมีเทศกาลแห่งความสุขเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์
ครับ
คนมาทำงานกรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตเมืองใหญ่ก็ได้กลับบ้านในภูมิลำเนาอยู่แล้ว
กลับไปสู่ภูมิลำเนาตัวเองแล้วก็สามารถที่จะใช้
ในภูมิลำเนา
ในภูมิลำเนาจริงๆ
ใช่ครับไปซื้อพัดลมให้แม่ซื้อตู้เย็นไปส่งเสริมอาชีพ
อืม ครับ อืม
ในการจะซื้อสิ่งของที่เอามาประกอบสัมมาวิชาชีพแต่
ครับ
10,000 บาทนี้ห้ามซื้ออะไรบ้างห้ามไปซื้อเหล้า
อืม
ไม่ใช่สงกรานต์ครึ้มอกครึ้มใจ
ครับ
นะซื้อเหล้าซื้อบุหรี่มาล้อมวงสูบล้อมวงดื่มกันอันนี้ไม่ได้
อืม
สินค้าที่เป็นยาเสพติดเป็นอบายมุขทุกประเภท
ครับ
ไม่สามารถซื้อได้
อืม
แต่สินค้าที่เป็นข้าวของอุปโภคบริโภคเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อการจับจ่ายของพี่น้องประชาชนเพื่อการไปลงทุน
ครับ
อันนี้ใช้ได้ครับ
นั่นหมายความว่าณตอนนี้เนี่ยที่มีหลากหลายความคิดเห็นจากประชาชนที่มีต่อโครงการ Digital Wallet เนี่ยคณะกรรมการชุดนี้ก็รับฟังและก็พร้อมที่จะนำไปปรับให้เข้ากับประชาชนมากยิ่งขึ้นถูกไหมครับ
ถูกต้องครับในส่วนของรัฐบาลเองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าตอนที่หาเสียงแล้วเป็นแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแถลงยังไงเอาอย่างนั้นก็คงไม่ใช่
อืม
ฝั่งรัฐบาลเขาก็มีตั้งคณะกรรมาธิการหลายชุดกรรมการหลายชุดซึ่งครอบคลุมและก็หลากหลาย
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นอดีตผู้บริหารการเงินการคลังของประเทศภาครัฐภาคเอกชน NGO นักวิชาการก็มาร่วมระดมความเห็น
อืม
ในส่วนของกรรมาธิการชุดของเราทำอยู่
ครับ
เราก็รับฟังความเห็นจากทุกภาคส่วน
อืม
เสียงทุกเสียงแม้แต่เสียงของนักวิชาการที่บอกว่า
ครับ
ดิจิทัลวอลเล็ตมันจะได้ไม่คุ้มเสียเราก็รับฟังแต่ว่าเมื่อรับฟังแล้วเนี่ย โจทย์ของเราคือเราต้องเดินหน้าเพราะประชาชนรออยู่
ครับ อืม
นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ทุกพื้นที่ก็จะถามว่าเมื่อไหร่จะมา
ครับ
ดิจิทัลวอลเล็ตรออยู่แล้วบางคนเตรียมที่จะเข้าถึงเช่น ถ้าเป็นโทรศัพท์รุ่นที่ใช้อยู่เนี่ยมันยังไม่สมาร์ทโฟนมันยังไม่สามารถที่จะมีดิจิทัลวอลเล็ตได้ต้องทำอย่างไรตอนนี้ทุกคนพร้อมรัฐบาลทำหน้าที่ในการรวบรวมปัญหาแล้วก็ขจัดเงื่อนไขอุปสรรคที่ทำให้ประชาชนเข้าถึงยากเป็นเข้าถึงง่ายและเข้าถึงทุกคนครับ
อืม ทีนี้การรับฟังปัญหาของประชาชนนี้เรามีตั้งเป้าระยะเวลาไหมครับว่าน่าจะถึงตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะได้เริ่มเดินหน้ากันไปแล้ว
ครับ
อันนี้ได้มีวางแผนไว้ไหมครับ
ในส่วนของกรรมาธิการสามัญ
ครับ
ที่ท่านพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยครับจะมีวาระ ในการดำเนินการเนี่ย4 ปี
อืม
คือเรื่องเศรษฐกิจดิจิตอลเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตผ่านพ้นไปแล้ว6 เดือน จบไปแล้วเนี่ยเรื่องนี้ คณะกรรมาธิการชุดนี้ก็จะไปดูหลายเรื่อง
ครับ
เช่นภัยที่เกิดจากโจรไซเบอร์ ผลกระทบของพี่น้องประชาชน
นอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็ยังต้องมีเรื่องอื่นๆอีก
ถูกต้อง โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ครับ
ซึ่งณขณะนี้ได้รับผลกระทบ
ถือว่าสำคัญมาก
หนักมาก
ครับ
แล้วผลของการปฏิบัติการอย่างรวดเร็วของโจรไซเบอร์เนี่ย คือมาเปิดบัญชีริมตะเข็บชายแดน
อืม
ได้เงินเสร็จปั๊บปิดบัญชีหนีออกไปประเทศเพื่อนบ้าน
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้กรรมาธิการชุดนี้ก็จะสะท้อนและจะทำงานร่วมกับหน่วยงานทางดิจิทัลของประเทศ
อืม
เช่นกสทช.โอเปอเรเตอร์ค่ายโทรศัพท์มือถือต่างๆรวมถึงธนาคาร
อืม อืม
ที่พูดถึงธนาคารเพราะอะไรครับเพราะว่าวันนี้ธนาคารก็ ต้องกลับไปทบทวนระบบของตัวเองด้วย
ครับ
ว่า จะเปิดบัญชีม้าเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนง่ายกว่านี้นะฮะตอนนี้เขาก็มีวิวัฒนาการ บางธนาคารเนี่ยนะเปิดบัญชีแรกต้องใช้รหัส Face ID เนี่ย
ครับ
ถ้าเราเข้าไปในธนาคารสาขาของเขาเนี่ยนะจะเห็นนะทุกคนหันซ้ายหันขวา
อา เป็นการยืนยันตัวตน
คือทำยากขึ้นนะฮะ
ครับใช่ครับ
และกระบวนการขั้นตอนในการจะถอนเงินหรือการจะโอนเงินเนี่ย
อืม
จะต้องทำยากขึ้น
อืม
เพราะถ้าง่ายเนี่ยมันง่ายกับโจรไซเบอร์ด้วยนะครับ
อืม
และตอนนี้ทุกธนาคารก็เข้ามาให้ความร่วมมือ
ครับ
กับกรรมาธิการชุดนี้กับกสทช.เพื่อที่จะหนึ่งทำเรื่องของการให้ความรู้และป้องกัน
อืม
บางคนเนี่ยต้องใช้คำว่าเหมือนโดนป้ายยานะ
ครับ
แผนปฏิบัติการนี่เร็วมาก
อืม
และไปถึงขั้นมีการใช้ AI
ใช่
หลอกให้ได้เห็นเลยครับว่าเป็นสถานีตำรวจแห่งหนึ่ง
ครับ
นะในจังหวัดทางภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
อืม
เปิดกล้องมาปุ๊บ เป็นเจ้าที่ตำรวจ
อืม
สวมเครื่องแบบเรียบร้อยเห็นภาพในโรงพักเสร็จให้มาเดี๋ยวนี้ถ้าไม่มาต้องโอนเงินมันดูน่าเชื่อไปหมดดังนั้น ทุกภาคส่วนต้องร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
โดนโจรไซเบอร์หลอกแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อืม
ทำให้ได้รับผลกระทบ
ครับ
จะแก้ไขปัญหาอย่างไร 1 2 3 4 ทุกภาคส่วนต้องช่วยกันครับ
นั่นหมายความว่าในชุดของการสื่อสารโทรคมนาคมดิจิทัลเนี่ยประเด็นที่เราจะมุ่งเน้นที่จะแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ Digital Wallet
ครับ
2ก็คือปัญหาเรื่องของ Cyber Security ความมั่นคงในการใช้เครื่องมือสื่อสารต่างๆอันนี้จะเป็น2ประเด็นหลัก
ครับ ครับ ครับ
ที่จะมุ่งเน้นสำหรับคณะกรรมาธิการชุดนี้
และจะมุ่งเน้นในการสร้างเศรษฐกิจดิจิตอลสร้างสรรค์
นะครับ
จะทำอย่างไรที่พี่น้องประชาชนเข้าถึงการใช้เทคโนโลยีดิจิตอล เทคโนโลยีก้าวไกลพี่น้องประชาชนชาวไทยต้องก้าวให้ทัน
ครับ
วันนี้มันเหมือนเหรียญหลายด้านนะมุมที่เกิดโทษก็มีแต่มุมที่เกิดประโยชน์วันนี้ทุกคนสามารถเข้าถึงในการจะโปรโมทสินค้าในการจะเป็นเจ้าของสินค้าและก็ขายช่องทางต่างๆสมัยก่อนเนี่ยนะครับ กว่าที่จะขายสินค้าได้หนึ่งตัวเนี่ยกระบวนการยากมากนะตั้งแต่การสืบค้นหาข้อมูลหาโรงงาน OEM ผลิตสินค้าจ้างน้อยเขาก็ไม่ทำให้นะ
ครับ
ไปดิวไปติดต่อกับร้านค้าก็ต้องมีค่า GP ห้างสรรพสินค้าก็มีเงื่อนไขนะขายดีแล้วไม่ถูกใจเขาบางทีก็ปรับออกจากพื้นที่
ครับ
แต่วันนี้ไม่ต้องการแบบนั้นแล้วรูปแบบไม่ยากซับซ้อนขนาดนั้นคุณจะเป็นนักขายวันนี้คุณขายได้เลย
ฮะ
คุณอยากมีความรู้คุณสามารถจะหาได้เลยคุณอยากอบรมอยากเรียนไม่ต้องอาศัยเวลาไม่ต้องเดินทางครับเรียนออนไลน์ในการที่จะเข้าถึงวิชาชีพวันนี้การศึกษาอบรมเหล่านี้เนี่ยครับจะเป็นการติดดาบทางความคิดติดอาวุธทางปัญญาทุกคนอยากเป็นนักร้องสามารถที่จะโปรโมตตัวเองได้โทรศัพท์มือถือดิจิตอล1เครื่องนะครับสร้างตัวตนบนโลกไซเบอร์อยากเป็นพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์แบบพิมรี่พายแบบนักขายระดับชาติก็สามารถทำได้ซึ่งโมเดลแบบนี้เศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้วยดิจิตอลขับเคลื่อนและนำเนี่ย
ครับ
ในประเทศหลายประเทศประสบความสำเร็จและประเทศไทยก็อยู่ในระดับต้นๆของโลกที่จะสามารถพัฒนาและต่อยอดไปถึงจุดนั้นได้
จากที่พี่โอปอพูดมาเนี่ยเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลเองเนี่ยถือว่าเป็นช่องทางในการขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศด้วย
ถูกต้องครับ
อืม
เราอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ว่าสมัยก่อนอยากเป็นดารา
ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าคุณเอกทันหรือเปล่านะ
ฮะ
จะต้องเอาตัวเองไปนั่งสยามสแควร์นะ
ต้องให้แมวมองเห็นครับ
จะแมวมองจะพจน์อานนท์จะอุ๊บวิริยะก็ทำแต่นะฮะ <laughs> ต้องมาเห็นก่อนนะพอเห็นแล้วน้องก็ถ่ายรูปน้องก่อนนะฮะถ่ายรูปเสร็จบางคนรอเป็นปีนะฮะ
ใช่ครับ ครับ ฮะ
ก็ไม่สามารถที่จะได้รับการติดต่อกลับมาถูกต้อง
กว่าจะได้ทำงานกว่าจะได้แจ้งเกิดในวงการ
หรืออยากจะเป็นนักร้อง
ครับ
โอ้โหต้องไปรอประกวดนะชุมทางเสียงทองชุมทางคนเด่น
ครับ
นะต้องมีผลิตภัณฑ์ไปซื้อสบู่แชมพูเขานะฮะและเขียนหลังสลากแชมพูสบู่
ครับ
ส่งไปให้คุณอานักจัดรายการวิทยุ
ครับ
นักจัดรายการโทรทัศน์กว่าจะเรียกไปแคสและประกวดรอบประจำวันประจำสัปดาห์ประจำเดือนรอบปีกว่าจะเป็นนักร้องมันมีคนที่ถือกุญแจเยอะเหลือเกิน
ครับ
มีคนที่จะไขให้กับเราเนี่ยเราไม่สามารถไขด้วยตัวเองได้
อืม
แต่วันนี้ไม่ใช่แล้วครับอยากเป็นนักร้องใช่ไหมฮะเข้าไปในโลกโซเชียล YouTube นะไปดูแอปพลิเคชัน TikTok Facebook IG มีเพลงดัง cover สิครับ
ครับ
cover แล้วนะเหมือนไม่เหมือนก็ว่ากันไป และก็จะเกิดงานเกิดการต่อยอด มีคนเข้าถึงและที่สำคัญคือสิ่งที่เรียกว่าการสร้างตัวตนบนโลกไซเบอร์หรือโลกออนไลน์ วันนี้เทคโนโลยีเนี่ยนะครับเปรียบเสมือนฝนห่าใหญ่ที่ตกลงมา ใครมีเขื่อนก็เก็บได้เยอะถูกไหมฮะ
ครับ
ใครมีขันมีแก้วก็เก็บได้น้อยหน่อยแต่รัฐบาลนี้จะทำอย่างไรที่ให้ทุกคนสามารถเข้าถึงเศรษฐกิจสร้างสรรค์แบบดิจิตอลนี้อย่างทั่วถึงและก็เท่าเทียมและเป็นการต่อยอดทุกมิติและขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศไทยไปให้ดีขึ้น
นั่นคือการขยายให้ประชาชนเข้าถึงเทคโนโลยีได้มากขึ้น
ครับ
จะได้หาโอกาสเพิ่มโอกาสให้กับตัวเองในการสร้างความมั่นคงทางอาชีพของตัวเองได้มากขึ้นด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับจากชุดดิจิทัลแล้วเนี่ยอีกหนึ่งปัญหาที่น่าสนใจที่ทางพี่โอปอก็ได้เข้าไปร่วมในคณะกรรมาธิการด้วยนั่นคือในเรื่องของการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนในด้านนี้เนี่ยคิดว่านโยบายเร่งด่วนของภาครัฐที่จะต้องจัดการเนี่ยเราควรจะมุ่งเน้นทางด้านไหนครับ
ในหลายประเทศเราได้เห็นว่าทุกๆความขัดแย้งเนี่ย มันไม่สามารถจบลงได้ด้วยการทหารนะครับ
ครับ
แม้แต่การรบกันที่เรียกว่ามีการเปิดศึกสงครามกัน ในระหว่างศึกสงครามนั้นก็ต้องมีการเจรจา
ครับ
ที่เขาเรียกว่า talk and war
อืม
คือคุยไปด้วยทำสงครามไปด้วยแต่ที่สุดแล้วเนี่ยมันจะไม่จบที่การทหารนะครับจะไปจบบนโต๊ะเจรจาจบบนโต๊ะการพูดคุย
ครับ ครับ
เรื่องนี้บอกเราว่าอะไรครับบอกว่าวันนี้ประเทศไทย ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเราประสบวิกฤตส่วนหนึ่งมาจาก ความเชื่อและจุดยืนทางการเมืองที่แตกต่างกัน บางช่วงบางตอนนะมีสงครามเสื้อสีต่างๆจริงๆคนไทยด้วยกันนะเราไม่ได้ถึงขั้นประหัตประหารเข่นฆ่าเอาเป็นเอาตายกันแต่ว่าพอคิดต่างกันแล้วเนี่ยมันก็นำไปสู่ความรุนแรง
ครับ
ดังนั้นเราก็กลับมาคิดว่าวันนี้รัฐบาลชุดนี้เนี่ยเป็นรัฐบาลสลายความขัดแย้ง
อืม
เป็นรัฐบาลสลายขั้วเป็นรัฐบาลสลายสีเสื้อ แต่ทำอย่างไรล่ะที่เราจะสามารถสร้างกฎกติกาที่ทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันได้ไม่ใช่ใช้เสียงข้างมากแบบพวกมากลากไปเสียงข้างมากแน่นอนเมื่อมีการโหวตประชาธิปไตยเสียงข้างมากว่าอย่างไรก็เป็นไปตามนั้นแต่เราจะไม่ละทิ้งเสียงข้างน้อยนั่นหมายความว่าเราจะต้องมีเวทีในการที่ให้พี่น้องประชาชนได้แสดงข้อคิดความเห็นแน่นอนครับเวทีมีเยอะอยู่แล้ว
ครับ
สถาบันการศึกษาชั้นนำนะก็มีการเปิดทำโพลสื่อกระแสหลักสื่อมวลชนทั้งสื่อทีวีสื่อออนไลน์ก็สามารถที่จะเปิดรับได้
ครับ
แต่ว่าในกระบวนการที่รัฐบาลร่วมกับสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้สามารถทำได้ก็คือเราจะพัฒนาการเมืองอย่างไรที่จะยกระดับและเป็นฝ่ายสนับสนุนให้การพัฒนาเศรษฐกิจในขับเคลื่อนและเดินไปข้างหน้าเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญพอพูดตรงนี้ปุ๊บ
ทุกคนตกใจนะพี่
ตกใจ
ครับ
เอาจะแก้อีกแล้วเหรอเพิ่งได้มาก็ต้องเรียนนะครับว่า
อืม
รอบนี้เนี่ยฝ่ายประชาชนที่ต้องการให้แก้ก็มี
ครับ
ฝ่ายไม่ต้องการให้แก้ก็มี แน่นอนถ้าแก้แก้อย่างไร แก้แบบไหนที่ไม่หยิกเล็บเจ็บเนื้อไม่เกิดผลกระทบเพราะว่า
แก้ในข้อไหนประเด็นไหน
เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว
ถูกครับ
บางส่วนบอกว่าหมวด1หมวด2หมวดสำคัญของประเทศไม่แก้ได้ไหมก็เสนอได้
อืม
วันนี้รัฐบาลก็มีคณะทำงานชุดนี้ครับในการจะศึกษา
ครับ
รับฟังความเห็นของประชาชน
อืม
ของผมในส่วนของกรรมาธิการพัฒนาการเมืองก็จะเปิดเวทีคู่ขนาน
อืม
ร่วมกับสื่อมวลชน
ครับ
ร่วมกับภาคของการสื่อสารภาคประชาชน
อืม
ว่าเราจะไปฟังเสียงพี่น้องประชาชนเพื่อจะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่ออะไรครับให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นเสียงของประชาชนจะเป็นเสียงที่มีอิทธิพลจะเป็นเสียงที่สามารถกำหนดอนาคตทิศทางของประเทศไม่ว่าคุณจะอยู่ฝั่งเสียงข้างมากหรือเสียงข้างน้อยประชาชนจะอยู่กลุ่มภาคส่วนใดรัฐบาลพร้อมรับฟังครับ
จากที่ฟังมา2หัวข้อนี้ก็เห็นว่าทางภาครัฐเองเนี่ยเริ่มทำงานแบบจริงจังเยอะมากๆในหลากหลายประเด็นทีนี้ในประเด็นที่ทางพี่โอปอได้พูดในช่วงแรกๆก็คือประเด็นวิสามัญที่มันจะต้องมาตามสถานการณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์โลกร้อนอย่างนี้นะครับเรามีการบริหารจัดการหรือแนวนโยบายเนี่ยอย่างไรครับ
ครับ ครับ ปัญหาผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยไม่ได้เกิดเฉพาะประเทศไทยนะครับมันเกิดทั่วโลก หลายประเทศเนี่ยเขา ทุ่มเท ทุกสรรพกำลังในการศึกษาพิจารณาแก้ไขเรื่องนี้ ถ้าพูดถึงน้ำท่วมโลกเนี่ย เมื่อก่อนเราอาจจะมีความว่ามันยังไม่ถึงเราหรอกมันคงไม่ท่วมประเทศไทยก่อนแต่วันนี้หลายประเทศเขาเตรียมการเขาลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและเขาแก้ไขผมยกตัวอย่างโมเดลสัก2ประเทศแล้วกัน อย่างเนเธอร์แลนด์เนเธอร์เนี่ย เป็นศัพท์ที่แปลว่าต่ำกว่า
ครับ
เนเธอร์แลนด์คือดินแดนที่มีระดับต่ำกว่าน้ำทะเล
อืม
ถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะครับเขาจะจมน้ำทะเลไปแล้วนะ
ครับ
แต่วันนี้เขามีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน
อืม
เอาชนะธรรมชาตินะฮะ
ครับ
และใช้เทคโนโลยีเพื่อลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเอาตัวรอดมาได้
อืม
วันนี้เนเธอร์แลนด์กลายเป็นประเทศต้นแบบเป็นโมเดลที่เวลาหลายๆประเทศแถบบ้านเราแถบเอเชียแถบประเทศกำลังพัฒนาต้องการจะหาโมเดลอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้ต้องไปศึกษาแบบเนเธอร์แลนด์โมเดล
ครับ ใช่
ขยับเข้ามาใกล้บ้านเราสิงคโปร์
ครับ
เผลอแป๊บเดียวใครจะไปตกใจครับอีกไม่ถึง5ปีนี้ฮะสิงคโปร์กำลังจะจมน้ำ
อืม
เขาทุ่มเททุกสรรพกำลังในการคิด สิงคโปร์มีปัญหาหลายเรื่องนะครับน้ำจืดเนี่ยต้องพึ่งมาเลเซีย หลายครั้งเวลาเราดูกีฬาเวลาแข่งขันกันมาเลเซียสิงคโปร์เขาก็จะมีการบูลลี่กันหน่อยๆเนี่ยนะครับว่านี่ถ้าชนะนะเดี๋ยวตัดน้ำจืดมาให้ส่งน้ำจืดไปให้สิงคโปร์
ครับ ครับ
แต่ว่าสิงคโปร์เขาก็เป็นประเทศที่ใช้นวัตกรรมหลักในการนำและขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาประเทศ
ครับ
เขามีการประชุมเตรียมการจะทำอย่างไรที่ทำให้สิงคโปร์ไม่จมน้ำใน5ปีข้างหน้า
อืม
คำถามคือวันนี้ประเทศไทยเราทำอะไรบ้าง
ครับ
วันนี้ฝนตกมากฝนตกน้อยท่วมแล้วนะฮะ
อืม
นายกรัฐมนตรีประสานงานกับผู้ว่ากรุงเทพมหานครคุณชัชชาติสิทธิพันธ์คุณชัชชาติบอกว่าตอนนี้โครงการขนาดใหญ่เยอะแล้วเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่แต่ขาดเส้นเลือดฝอย แต่ก็ต้องยอมรับนะครับในวันนี้ตกมากตกน้อยเนี่ยน้ำก็ยังรอระบายตกมากตกน้อยผู้ว่ากรุงเทพก็ยังเหน็ดเหนื่อยอยู่
อืม ครับ
ดังนั้นวันนี้ต้องยอมรับว่ากลับมาว่ามันไม่ใช่เรื่องของพื้นที่ วันนี้ทุกพื้นที่ได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนีโญ
อืม
แล้งจะแล้งจัด ท่วมเนี่ยจะท่วมมาก
ครับ
ดังนั้นกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ จึงเชิญเอาทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานบริหารจัดการน้ำกรมชลประทานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำและหน่วยงานที่เกี่ยวกับน้ำของประเทศเนี่ยครับมีมากกว่า
ครับ
18 หน่วยงาน
โอ้
ก็มาเชื่อมโยงบูรณาการกันในการเข้ามาทำงานแก้ไขปัญหาไม่ได้แก้เฉพาะน้ำท่วมนะครับ
ครับ
แก้ภัยแล้งแล้วแก้น้ำท่วมเช่นโครงการโขงเลยชีมูล
อืม
จะทำยังไงที่เอาน้ำมากๆเนี่ยนะครับเอามาเก็บกักไว้
ครับ
รวมถึงโครงการธนาคารน้ำใต้ดิน เวลาแล้งก็เอาน้ำเหล่านี้มาใช้
อืม
ในอดีตเนี่ยนะครับคนไทยเกษตรกรไทย ถูกฝึกถูกสอนให้ปลูกข้าวทำนา แต่ตอนนี้หลายพื้นที่เนี่ยทำนาลำบากก็รอรับเงินชดเชยเงินประกันเงินเยียวยาจากภาครัฐ
ครับ
เอ๊ะถ้าเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ เปลี่ยนเป็นที่ทำนาที่น้ำท่วมซ้ำซากพื้นที่ที่อย่างเช่นบางระกำโมเดลอย่างนี้นะฮะ
อืมอืม
เป็นแหล่งในการเก็บกักน้ำเพื่อใช้ในหน้าแล้ง
ครับ อืม
ไม่ขายข้าวแล้วครับมาขายน้ำ
อืม
ขายให้กับเกษตรกรในหน้าแล้งขายให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตในการผลิตไฟฟ้าขายในการสร้างพลังงานอื่นๆเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่กรรมาธิการจะได้ศึกษาและพิจารณาแก้ไขต่อไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีการบูรณาการร่วมกันไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาค หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ตามนะครับ
ครับ
NGO หรือแม้กระทั่งประชาชนก็ตาม
ครับ
วันนี้เวลาเราหมดเร็วมากครับพี่โอปอเราได้อย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้รู้นโยบายเร่งด่วนใน3ด้านของภาครัฐแล้วว่ารัฐบาลชุดใหม่เนี่ยจะเร่งดำเนินการอะไรบ้างอย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่ามีโอกาสเราคงจะขอเชิญพี่โอปอมาอีกคนนึงนะครับเพื่อที่จะมาพูดคุยรายละเอียดกันมากขึ้นวันนี้ขอบคุณนะครับพี่โอปอครับ
ครับ ยินดีครับขอบพระคุณครับ
และในวันนี้นะครับรายการคิดเพื่อชาติก็หมดเวลาลงแล้วนะครับติดตามได้ใหม่นะครับทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.ทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 True Vision 784 รวมไปถึงสื่อโซเชียลมีเดียของสถานีและ TNN ออนไลน์ด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาคุณไปก่อนครับสวัสดีครับ